ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีและก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก่อนอื่นเนาะ เราชาว ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขอ แสดงความ ไว้ อะไรนะแสดงน้ำใจต่อผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว เนาะ หลวงตาก็เป็นคนที่พูดภาษานี้ไม่เก่งเนาะ แต่มีแต่น้ำใจมีแต่ความ อ่ะ เมตตา เนาะ ในหัวใจดวงนี้ นะ มอบส่งไปให้ ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่กรุงเทพมหานครเนาะ เราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะจะรวบรวมน้ำใจเนาะ เอ่อ ไป เกื้อหนุนช่วยเหลือ อ่าพี่น้องเราผู้ประสบภัยเนาะ แผ่นดินไหว หลวงตาพูดอยู่ตลอดว่าทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ เพราะฉะนั้น เวลา เกินกินสรรพสัตว์ เนาะ เราจะเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเนาะ เราจะ ไม่ประมาทในการสร้างกรรมสร้างเหตุเนาะ หลวงตาพูดว่าอริยะกลัวเหตุปุถุชนกลัวผล ทำไมถึงพูดอย่างนั้น อริยะกลัวเหตุหมายถึงผู้เป็นบัณฑิตย่อมกลัวเหตุกลัวกรรมที่ตัวเองสร้าง ส่วนปุถุชนนั้นเร่งเอาผลอยากได้ดีแต่ไม่ค่อยอยากทำดีเนาะ อ่ะ อ่าจำไว้ นะ เราเนี่ย ต้องสร้างเหตุเอาอยากดีก็สร้างเหตุที่ดีๆผลมันก็จะดี พระพุทธเจ้าใช้คำว่าเหตุปัจจโย ทุกอย่างเกิดแต่เหตุเนาะ เหตุน้อยผลน้อยเหตุใหญ่ผลใหญ่เหตุพิเศษผลพิเศษเนาะ เพราะฉะนั้น เนาะขอให้พวกเรา สร้างเหตุ อ่ะ อ่ะ ที่ดีๆที่เป็นกุศลเจริญขึ้นสู่จิตใจพวกเรา นำเอาศีลธรรมนำเอาความดีเนาะ เข้ามาใส่ใจสู่ใจพวกเราเนาะ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรเลิศไปกว่าศีลกว่าธรรมดอกเนาะ ศีลธรรมต่างหากที่เป็นของที่เลิศ นะ ธรรมะเนี่ยไม่ได้ล้าสมัยหรอก นะ มีแต่คนนั่นแหละล้าสมัยธรรมะเนี่ยทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเนาะ ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนา แห่งวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ เรียกว่าพุทธศาสตร์เนาะ เราอยู่ในหลักของความเป็นจริงเรียกว่าสัจธรรมเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเราจะมาพิสูจน์ด้วยใจเราเองด้วยการนำเอาธรรมะมาปฏิบัตินี่เนาะให้มันเกิดมรรคเกิดผล อ่า อ่าสู่จิตสู่ใจของตัวเองก่อนแล้วก็นำเอาผล อ่าที่เราปฏิบัตินั้น อ่ะ มาบอกมาเล่า นะ ให้พวกเราฟังต่อๆเพื่อนำเอาธรรมะอันเลิศนี้ มาประกาศให้พวกเรานะ ได้นำเอาธรรมะอันเลิศนี้ไปฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาจิตใจตัวเองให้พ้นออกจากมัจจุราช นะหรือ พ้นออกจากความตายนั้นให้ได้พ้นออกจากกรรมนั้นให้ได้ ไม่ใช่เกิดมาใช้กรรมเราเกิดมาเพื่อพัฒนากรรมเนาะ พัฒนาจนสิ้นสุดแห่งกรรม เนาะ เออเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงมั่นใจในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์เนาะ อ่า นะเพราะฉะนั้น พวกเราวันนี้ถึงเวลานี้ เราพิสูจน์ได้ด้วยหัวใจของเราว่าพระธรรมคำสอนนั้นอ่ะเป็นสัจธรรมเป็นของแท้ นะ อ่าผู้ใดปฏิบัติ อ่าเห็นไหมผู้นั้นแหละเห็นธรรมเนาะเออเพราะฉะนั้นจงนำเอาสิ่งพวกนี้มาฝึกมาหัดเด้อเนาะ อ่า เพราะฉะนั้น พวกเรารู้อยู่แก่ใจเรียกว่าเป็นปัจจตัง ถ้าสิ่งไหนทำให้ใจเราเจริญขึ้นกิเลสตัณหามันลดลงนะเออนั่นแหละนะอ่าผลของการปฏิบัติเราไม่ต้องไปถามใครถามหัวใจตัวเองเนาะเออไม่มีใครแก้กรรมให้ใครได้ไม่มีใครดลบันดาลให้ใครได้ เนาะ นี่เรียกว่าทรัพย์ภายในอริยทรัพย์ภายในเนาะเออ อ่าเอาตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติ อิติตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังนี่